สวัสดีครับ ผมกฤษฎากรจันลุ่งครับ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สาขานิเทศศาสตร์นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่เกาะเกร็ดนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ข้างหลังนะครับก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมาที่เกาะเกร็ดนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ นั่งรถเมล์นะครับ มาลงหน้าปากซอยวัดสนามเหนือนะครับ แล้วก็ข้ามฝั่งจาก ท่าน้ำนะครับ มายังเกาะเกร็ดได้ครับ ค่าบริการแค่สามบาทนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสามสถานที่นะครับ จะเป็นที่ไหน ตามผมมาเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันสถานที่แรกนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเกาะเกร็ดด้วยนะครับ นั่นก็คือวัดปรมัยยิกาวาสครับผม สถานที่นี้อุโบสถนะครับ ตกแต่งด้วยศิลปะจากอิตาลีและยุโรปสมัยใหม่นะครับนำมาผสมกันนะครับ แล้วก็บูรณะให้เกิดความสวยงามมากขึ้นนะครับ ให้ทันสมัยกับยุคนี้นะครับ และสถานที่นี้ยังมีจุดเด่นจุดสำคัญ ใครๆที่ข้ามมาเกาะเกร็ดก็ต้องเห็นนะครับ นั่นก็คือเจดีย์ชเวดากองของพม่านะครับ จะสวยงามแค่ไหนเราไปติดตามชมกันเลยครับ
เอาแล้วนั่นหรอกแล้วนั่นหรอก คนน่ะทำเมื่อน่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันอีกที่นะครับ เป็นสถานที่ที่สองของเรานะครับ ก็คือศูนย์การเรียนรู้เครื่องปั้นดินเผานะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมนะครับ ว่ามีลวดลายอะไรที่สวยงามบ้าง แล้วก็จะพาไปชมเกี่ยวกับการปั้นดินเผานะครับ ว่าจะมีความสวยงามมีความเป็นไทยขนาดไหนนะครับ ไปชมกันเลยครับ
อย่างที่คุณพ่อนั่งทำงานอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ที่กำลังทำเนี่ยเป็นขั้นตอนการตกแต่งและที่สำคัญค่ะ เวลาปั้นขึ้นรูปหมดนะ แล้วลายค่ะลายสวยๆที่เป็นบาทอันนั้นเขาเรียกบาทหลวงพ่อมาตักอีกทีหนึ่งเขาจะใช้ใบมีดแกะถลุกลวดลายไม่มีเครื่องปั๊มกันเลยนะคะนะจะไปใส่ของใส่น้ำมนต์ได้หมดเลย บ้านป้าตุ่มนี่จะทำงานหลายอย่างกันเลยค่ะทีนี้กระปุกใบเล็กๆใช่ไหมสำหรับเก้าสิบบาทบางคนสงสัยเอาไปทำอะไร เห็นลายมันสวยที่ไปใส่เครื่องหอมเทียนหอมกำยานการบูรหรือดอกมะลิสดบูชาพระพุทธบางคนใส่ของขึ้นหิ้งถวายพระพิฆเนศก็ได้ด้วยนะคะ เป็นงานมือหมดทั้งใบเลยจ้ะเราหยิบชมกันตามสบายนะหม้อจิ้มจุ่มอยู่กันด้านซ้ายมือด้านซ้ายของเตาด้วยเจ็ดสิบบาทคือราคารวมเตายกชุดกันเลยนะคะนะมาแล้ว
ครับ ถามว่าพี่เราก็ ว่าจะเอาแบบนี้ อันยิ้มได้ ได้ครับ จำไม่ได้นะครับเพราะผมไม่ได้ ครับ อ๋อได้ครับได้ครับ
สิบบาทคือราคารวมเตายกชุดกันเลยนะคะนะมาแล้วก็เดินเที่ยวกันเถอะ มีครูคอยดูแลด้วย ช่าง เขาจะปั้นกันวันละสามร้อยถึงสี่ร้อยใบนะคะต่อคนแล้วก็ต่อวันกันด้วยถ้าคุณพี่เคยดูตามรายการทีวีตามสารคดีต่างๆก็ตรงนี้นะเขาก็มาถ่ายรายการลวดลายไม่มีเครื่องปั๊มกันเลยนะคะนะจะไปใส่ของใส่น้ำมนต์ได้หมดเลย
เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสองสถานที่นะครับเป็นไงครับได้ความรู้ได้อะไรกันบ้างไหมครับเดี๋ยวอีกสถานที่หนึ่งเราจะพาไปชมเกี่ยวกับขนมหวานหรือว่าของฝากขึ้นชื่อของที่เกาะเกร็ดนะครับจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปตามชมกันเลยครับ
เอาเป่ากล้องไปด้วยครับหนัก เรื่องของสิบบาทนะครับ เอาละใช้พี่ก็เปิดฝาเลยว่าถ้าพี่ไม่อยากให้กินหอมพี่ก็จุดดอกมา
มีสดมีกรอบเลือกรวมได้ค่ะ สวยงามไม่ขนมมีนะคะ
ไม่โฟกัส เมื่อท่านเขียนเสร็จแล้วนะครับ ก็ มาไหว้พระเลยนะครับ ของที่ต้องบูชานะครับ ก็มาอธิษฐานนะครับท่านทำให้ใครนะครับท่านก็อธิษฐานให้เขานะครับ